ตอนนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาก็ได้เร่งติดตามการปฏิบัติงานด่านตรวจความมั่นคงนะคะซึ่งเชื่อมต่อกับพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้โดยให้คุมเข้มมาตรการเข้าออกพื้นที่เพื่อยับยั้งการระบาดของโควิด -19 เราไปติดตามกับคุณสนธยาแก้วขำรายงานสดมาจากอำเภอจะนะจังหวัดสงขลาค่ะคุณสนธยาคะ
ครับคุณอนุชากุลชิระจาตาครับจังหวัดสงขลามีผู้ติดเชื้อโรคโควิด -19 แล้วกว่า 5,000 คนทำให้ต้องมีการตั้งโรงพยาบาลสนามเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องโดยล่าสุดมีการตั้งโรงพยาบาลสนามในอำเภอจะนะเพิ่มขึ้นอีก1แห่งรองรับผู้ป่วยได้120 เตียงครับ โรงพยาบาลสนามจะนะแห่งที่2ในอำเภอจะนะจังหวัดสงขลาจำนวน120 เตียงซึ่งจัดตั้งขึ้นในโรงเรียนจะนะวิทยาขณะนี้มีการเตรียมความพร้อมเพื่อรองรับผู้ป่วยโรคโควิด -19 แล้วอย่างเต็มที่ โดยมีการทำความสะอาดสถานที่โดยรอบพร้อมนำอุปกรณ์เครื่องนอนมาจัดตั้งไว้สำหรับรองรับผู้ป่วยที่อาการไม่รุนแรงซึ่งคาดว่าจะมีการเคลื่อนย้ายเข้ามาพักรักษาในเร็วๆนี้ ส่วนบริเวณศูนย์กักตัวชุมชนในโรงเรียนตาดิกาบ้านท่าชะมวงตำบลบ้านนาหรือโรงพยาบาลสนามจะนะแห่งที่1วันนี้มีผู้ป่วยเข้ารับการรักษา 75 คนโดยมีเจ้าหน้าที่ผู้นำท้องถิ่นและอสม.หมุนเวียนดูแลให้ความสะดวกผู้ป่วยทั้งนี้พบว่าทั้งหมดเป็นกลุ่มไม่แสดงอาการและรอให้ครบ 14 วัน โดยบรรยากาศภายในชุมชนแห่งนี้เป็นไปอย่างเงียบเหงาชาวบ้านส่วนใหญ่อยู่ระหว่างการกักตัวส่วนผู้ป่วยผู้ติดเชื้อในหมู่บ้านก็พบน้อยลงหลังเจ้าหน้าที่ได้ตรวจคัดกรองเชิงรุกนำเข้ารับการรักษาจนเตียงของโรงพยาบาลจะนะเต็มทั้งหมดทำให้ต้องเปิดโรงพยาบาลสนามเพิ่มขึ้นมา2แห่ง โดยในพื้นที่อำเภอจะนะและอำเภอเทพาผู้ติดเชื้อส่วนใหญ่เป็นกลุ่มเสี่ยงที่เดินทางกลับมาจากมันรคัตยะลาและคลัสเตอร์โรงงานครับ
หน่วยงานก็เข้ามาช่วยเรื่องอาหารมั่งเรื่องเนี่ยครับ
ก็คือเขาไม่เดือดร้อน
การเป็นอยู่ ไม่เดือดร้อนเลยครับ
ค่ะทีนี้ชุมชนโดยรอบเนี่ยค่ะกังวลไหมคะกับการมี
ครับ
ศูนย์กักตัวอยู่ที่นี่อะค่ะ
ก็พูดถึงก็ไม่กังวลนะครับเพราะว่าศูนย์กักตัวที่นี่มันจะเป็นเฉพาะศูนย์ในเฉพาะหมู่บ้านครับเราไม่มีคนนอกเข้ามา แล้วคนที่กักเนี่ยไม่ใช่ผู้ติดเชื้อ แค่เป็นผู้เสี่ยงที่กักตัวรอกลับบ้านแค่นั้นเองครับ
ด้านนายจารุวัฒน์เกลี้ยงเกลาผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาลงพื้นที่ติดตามการปฏิบัติงานด่านตรวจคัดกรองโรคโควิด -19 ในพื้นที่อำเภอเทพาจำนวน2แห่งได้แก่บริเวณด่านตรวจบ้านควนติหมุนตำบลปากบางบริเวณถนนทางหลวงสาย 43 ซึ่งเชื่อมต่อระหว่างอำเภอเทพากับอำเภอหนองจิกจังหวัดปัตตานีและด่านตรวจบ้านนาจวกบริเวณถนนทางหลวงสาย 42 เส้นทางระหว่างตำบลลำไพรอำเภอเทพากับอำเภอโคกโพจังหวัดปัตตานีซึ่งเป็นหนึ่งในพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวดในจังหวัดชายแดนภาคใต้ และถูกยกระดับมาตรการการเดินทางเข้าออกอย่างเข้มงวดภายใต้คำสั่งของสบค.
ซึ่งผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาได้ขอความร่วมมือประชาชนให้งดเดินทางออกนอกพื้นที่เพื่อยับยั้งการแพร่ระบาดของโรคยกเว้นกรณีมีเหตุจำเป็นจะต้องมีเอกสารรับรองซึ่งออกโดยเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองเพื่อใช้ยืนยันแก่เจ้าหน้าที่ขณะผ่านด่านตรวจทุกครั้ง ขณะเดียวกันตำรวจภูธรเมืองสงขลาได้ออกลาดตระเวนตรวจสอบพื้นที่สาธารณะ 8 แห่งในเขตเทศบาลนครสงขลาโดยเฉพาะชายหาดชลาทัศน์ตลอดแนวถนน ซึ่งบริเวณนี้จะมีนักท่องเที่ยวเดินทางมานั่งพักผ่อนริมชายหาดชลาทัศน์ในช่วงเย็นเป็นจำนวนมากเพื่อขอให้ประชาชนออกจากพื้นที่ดังกล่าวตั้งแต่เวลา 18:30 น.ไปจนถึงเวลา 5 นาฬิกาของวันรุ่งขึ้นเพื่อป้องกันการมั่วสุมเป็นแหล่งแพร่ระบาดของโรคหลังจังหวัดสงขลามีผู้ติดเชื้อโควิด -19 แล้วกว่า 5,000 คนจากการแพร่ระบาดในระลอกใหม่ ขณะนี้จังหวัดสงขลามีโรงพยาบาลสนามแล้ว 11 แห่งนะครับมีเตียงรองรับผู้ป่วยมากกว่า 1,300 เตียงซึ่งทั้งหมดมีการนำผู้ป่วยเข้ารักษาเต็มทั้งหมดแล้วบริเวณนี้ก็คือโรงพยาบาลสนามจะนะแห่งที่ 2 ในโรงเรียนจะนะวิทยาซึ่งคาดว่าก็จะมีการนำผู้ป่วยเข้ามารักษาที่นี่ในเร็วๆนี้เนื่องจากจังหวัดสงขลามีตัวเลขผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องครับคุณอนุชาคุณจิราชาตาครับ
ขอบคุณคุณสนธยาค่ะ